สวัสดีด้วยนะครับ ก็อยู่กับรายการเล็กเมอร์เซอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ อยู่ในช่วง Minecraft Mod Review นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิว mod ที่เกี่ยวกับ ที่ทุกคนเขาชอบ ตอนเด็กๆพวกคุณเคยจะดูกันพวกคุณอาจจะเคยดูนะครับ คือ ซูเปอร์ฮีโร่ ซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆก็มีมากมายนะอย่างเล่นไอรอนแมนเนี่ยตอนนี้กำลังดังนะครับในที่ประเทศไทยเรา ก็ <coughs> ที่ผมชอบมันคือไอ้ ทอมากสุดแล้วที่ผมชอบนะ ผมจะมารีวิว mod เกี่ยว เนี่ยพวกเนี้ย พวก เนี่ยพวก เนี่ยพวกฮีโร่ต่างๆเราพวกเราเคยชอบนะ ส่วนนี้ก็เฮ้ยจุ๊บ นี่คือซูเปอร์แมนนะครับ ความสามารถมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันคือหนึ่งวิ่งไวจบ ครับ เนี่ยหลุด map เลย ก็บินได้อยู่นิดนึงนะครับ ยังดีอยู่ยังดี แล้วก็ แหลก นะครับอันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะเพราะมัน ไม่ดีนะครับของเอซูเปอร์แมนนะ ก็คือแบ็กแมน ความสามารถก็ มีนิดเดียวเหมือนกันครับ สามารถก็มีแค่ เคลื่อนที่ไว4โอ้โหโจมตี แต่ตีโหด3กระโดดสูง กระโดดสูงคือยังไงปกติ ถอดชุดก่อนคืออย่างนี้ก็ไม่ไหว กระโดดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ แต่ถ้าใส่ชุดแบ็กแมนแล้วคุณสามารถทำได้ทุกอย่าง อย่างเช่น ที่ฟ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักรักก็ไม่ยิ่งใหญ่แต่ทำไมเธอรู้ไหมก็เพราะว่าฉันหมดแรงแค่โทรศัพท์มันแพงมันพังที่ไม่ที่สุดรักของฉันไม่หยุด
แล้วก็ผมไม่แนะนำให้เล่นแบ็กแมนอีกนะครับเพราะมัน เน่าครับเน่า คือเอาต่างๆพวกนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นนะ ใครอยากเล่นผมก็ไม่ว่าแต่ว่า ผมชอบมากสุดคือ Green Lantern มันสนุกดี เนี่ยคุณสังเกตนะใส่แค่3อย่างมันก็เต็มแล้วแต่ ถ้า4อย่างคือเอฟเฟกต์จะมี ในหมวดแบบนี้ผมชอบเล่นเอ้ยไม่แล้วในชุดพวกนี้ผมชอบเล่นมากที่สุดคือ Green Lantern ส่วน มันมีอีกอันที่ชอบมีเยอะเลยมีเยอะ นี่เราไปดูกันเรามาดูกัน นี่ตรงนี้ กล่องนี้ พวกไอรอนแมนอะไรต่างๆก็จะอยู่แบบนี้นะครับไอรอนแมน สวมเกราะจาวิส นี่ครับ เราได้แค่นี้ใช่ไหมครับ สวมเกราะให้ครบ เราจะไปนะ
Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada,
แล้วก็ไฟติดรองเท้าก็ไม่ต้องสนใจนะเพราะมันคือ มันบินให้เราอยู่ครับ มันบินได้แค่นี้ครับ
Que hoje vai rolar o
นี่ไง โอ้ บินบินบิน เราทดสอบไปตรงนู้นกันนะครับ เราก็ฮีโร่ต่างๆก็จะไม่มีอะไรนอกจากการต่อสู้พวกโจรนะครับ เราไม่ต้องใช้ครับ ไร้สาระมานานแล้ว ถอดชุดเกราะ เก็บ นี่คือกัปตันอเมริกานะครับมา สวมเกราะเหมือนเดิม ฮีโร่นี้ก็จะมีอาวุธต่างๆด้วยนะครับแต่ผมค่อยรีวิวนะครับ ผมขอมารีวิวอันนี้ก่อนแล้ว ชุดเกราะก่อน ชุด กัปตันอเมริกาความสามารถคือแผ่น เน่าเน่าอ่ะบอกว่ามันเน่าอ่ะ ไม่มีอะไรมันเน่าอ่ะ บอกไม่ถูกมันเน่าอ่ะ มันเน่ามาก แต่ก็ดีแล้วชุดเกราะพวกนี้ ผมคราฟไม่เป็นหรอกบอกแค่นี้นี่ เคยมาสุดแล้วในชีวิตเลย ถ้าเคยเล่นมอดนี้มานะ ทอ ไม่ใช่ทอธรรมดาทอกระดองถุย บินสิทอ ปัญญาแค่นี้นะทอ ทอก็ไม่ได้มีแค่นี้ครับ คุณเคยเห็นว่าครับทอไม่ใช่ดิ คุณอาจจะรู้ว่าทอมีค้อนประจำตัวเองครับ มีค้อนประจำของทอ นี่อาวุธของต่างๆอาวุธต่างๆของมอดนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่นี้มันโจมตีได้แล้วไงอีกมันผ่าได้ นี่ไงมันผ่าได้ มันผ่ามันเป็นสายฟ้านะครับ ทอบ้านพี่นะครับมันเป็นไฟ ซึ่งชุดของทอผมชอบสุดละ มันเจ๋ง จะไฟ จะไฟเหรอจะไฟเหรอ ซึ่งพลังค้อนทอเนี่ยสุดยอดมากครับแรงมาก และบวกกับเอฟเฟกต์เกาะที่มันให้มาอีกนะครับ เอฟเฟกต์เกาะนี้แน่นอนเลยเมื่อมันมีฟ้าผ่ามันต้องมีป้องกันไฟด้วยใช่ไหมนี่ ทนไฟ เคลื่อนไหวเร็ว เอฟเฟกต์ อะไรวะมันมีเยอะ เราไม่ต้องใส่ชุดเกราะแล้วก็ได้นะเนี่ย เอ้ยลาม เราไม่ต้องใส่ชุดเกราะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ไม่ดิใช้พลังของชุดต่างๆที่เรามีได้นะครับ ตอนต่อไปคือ The Hulk โอ้ยจะรีวิวหมดไหมนะวันนี้ ไก่ ไม่สปินหรอมึงไม่สปินหรอ ส่วน The Hulk ก็อย่างที่รู้กันนะครับไม่มีพลังนะครับ จะพูดว่าเน่าก็ไม่ได้นะเพราะมันเจ๋งอ่ะ ผมชอบอยู่แต่ยังสู้ทอไม่ได้เพราะมันชอบมันทอกระดอก The Hulk ว่ายน้ำ นี่ครับก็คือความสามารถพิเศษของชุดเกราะต่างๆนะครับ <coughs> แล้วแต่ชุดเกราะนะครับว่ามันจะมีความสามารถยังไงบ้างแต่ว่า แนะนำครับให้เล่นทอครับ <laughs> เอาอย่างนี้ผมจะใส่ใต้ล่าง description เอ้ย link description อะไรนะผมไม่รู้จัก นะครับต่อไปก็พวกนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับไอ้แม่ทำอะไรไม่ได้ ผู้หญิงยังไม่เคยลองเลย นี่เป็นผู้หญิงแล้ว เนี่ย คือเอาเท่ใช่ไหมนะมึงอะนะครับเพราะชุดเกราะบางชุดเกราะจะทำอะไรไม่ได้นะครับ เดดพูล ใครเคยดูหนังเรื่องเขาไหม หรือเล่นเกมก็ได้ เดดพูลดาบประจำกายก็แน่นอนก็คือ นี่ครับ นี่เดดพูล ซึ่งเขาจะบวกความเคลื่อนไหวกับฟื้นฟูต่อเนื่อง ซึ่งแบบว่ามัน ก็ลองเป็ดอะสู้ทอไม่ได้ ไม่รู้ส่วนตัวผมชอบทอ นี่ไงธรรมดาก็ตาย แล้วก็ว่ายน้ำกลับนะครับ ดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่า ผมไม่เก็บเข้ากล่องละ ไอ้นี่ขอไม่รีวิวนะ มันเน่ามากบอกได้คำเดียวมันเน่ามาก นี่เป็นไง ยังบินได้อะเอาดิชุดเกราะอันเก่าอะ บิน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 ขอโทษครับลืมครับลืม ซึ่งไอรอนแมนเขามี Repulsor ใช่ไหมครับแต่กูไม่ใช้ครับกูลืมครับ นี่ครับคือ Repulsor นะครับทำอะไรได้อ่ะ อย่าไปดูถูกนะ ก้อนแค่นะ อย่าไปดูถูก ซึ่งมันสามารถทำให้เราตายได้นะครับต้องเข้าใจ นี่ครับ หนึ่งต่อสัก ฟลดา ชุดก่อนนี่ก็จำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่น Hyper มั้ง โอ้ แล้วนี่คือ Repulsor นะครับกับไอรอนแมน แล้วนี่คือแบ็คลิสเป็นไม่ใช่ อะไรได้ไหม นี่ยังมีคุณค่า โอ้โหมันไม่ต่างอะไรกับแบ็คแมนเลย อันนี้เป็นแบ็คเกิลมั้ง ก็ไม่รู้อะไรมากครับเพราะไม่ได้แบ็คแมนเพราะไม่ชอบ ส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบแบ็คแมน ไม่รู้เป็นอะไร สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนที่ทราบเราก็ต้องมีใยแมงมุม ใยแมงมุม นี่ นี่ครับ เฮ้ยชุบ เฮ้ย วาบโอ้โอ้โอ้ fuck you fuck you ไม่ได้เอาของมากูไม่มีของกูไม่มีของ อ้า แต่ชุดเกราะเราถึกนี่ว่ะโอ้ตีเราไม่เข้า เราก็จะดูชุดเกราะต่อไปเลยนะครับ ประมาณสไปเดอร์แมนนะก็ไม่ได้เน่า มันไม่ถือว่าเน่ามากนะก็ถือว่ายัง พอใช้ได้ครับ เขาเรียงไว้ดีๆกูไปจับทะเละเลย ก็คือ บูเบอรีนะครับ ตัวชื่อคือ บูเบอรี จะมีสองกรงเล็บนะครับกรงเล็บแรกเป็นกรงเล็บธรรมดากากเลยนะครับ นี่ครับดูครับนี่จะมีแต่ถ้านี่สอง นี่ติด critical แล้วติดพิษ ถ้ามีโอกาสก็ติดด้วยนะครับ ลองดู นี่อ่ะติดพิษเลย ติดพิษด้วยอ่ะติดพิษ วันนี้สามารถใช้ในโหมด single player ไม่เด็กมันใช้ในเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้mod นี้ครับ แต่ถ้าอยากจะไปเล่นกับเพื่อนก็ ผมไม่ได้ห้ามนะก็ลองไปดูทำกันดูนะครับ แล้วส่วนความสามารถของอาวุธลืมเลยลืม นี่ ชอบใช้สุดละไอ้พวกนี้ แต่ขอชุดเกราะก่อน เอาไหนมาดี เอาไอรอนแมนก็ ไอรอนแมน นะครับซึ่งแหวนนะครับซึ่งเราต้องระวังด้วยนะมันมีแบบ นี่สามารถฆ่าเราได้ด้วยนะ อันนี้ ใช่ปะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันสามารถทำอะไรได้นะครับผ่านไปแต่อันนี้ ผมขอแนะนำเลยอยู่ไกลไว้ แรงกว่า TNT ทั่วไปนะครับ เอานะครับไอ้รูปคนนะครับ อันนี้ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำอะไรได้ อันนี้คือฟ้าผ่า ลืม ซึ่งฟ้าผ่านี้เราเจอหมูนะครับ แบบนี้ เราหมูจะค้อนทอ มันเสกหมูเป็นพิษซอมบี้โคตรเจ็บหัว อันนี้ นี่ไงต่อไฟ เนี่ยครับที่ผมมันสามารถฆ่าคนได้ เราควรทำมันจะไม่ปล่อย ไม่ควรปล่อยมันอยู่มันจะลบโลกครับ โอ้โหโกขัน อันนี้คืออะไร คือก็ไม่รู้ ไม่มีแหวนเปล่านะครับ ซึ่งทำอะไรซึ่งทำ เชื่ออะไรไม่ได้เลย กูก็บิน ซึ่งนะครับใครอยากเล่นมอดนี้ก็เล่นได้ครับไม่ได้ผมไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้น แต่ ใครลงมอดเยอะก็ควรจะลบออกบ้างนะไม่ใช่ว่า ลงไว้อย่างเดียวก็อาจจะเล่นไม่ได้ก็ได้มอดนี้ ดู อันต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้คือโพไซดอนนะครับหรือ ไอ้นุชเชือก เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ เราตีมันได้ไหมตีได้ เจ็บด้วย มันตีเราไหมมันไม่ตีเรานะครับ อันนี้คือแหวนของ Green Lantern นะครับ ยิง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  อันนี้คืออะไร คุณมันสร้าง snowball snow golem ดิ มันจะไปไหน นั่นนี่ครับกัปตันโล่กัปตันอเมริกานะครับทำอะไรได้บ้าง มันมีแค่ป้องกันนั่นแหละ เนี่ยแค่ป้องกัน เพิ่ม damage ไหมเพิ่มดิ เพิ่มไม่เพิ่มก็เหี้ยแล้ว อันนี้คือดาบชาเขียวของโรบินนะครับ ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอ้ยมันทำอะไรได้ก็ มาฟังดิเอาไว้ดูเล่นนี่แหละนี่ก็ damage แรงมาก เนี่ย damage โคตรแรงอ่ะ ส่วนนี้คือไพ่โจ๊กเกอร์ คงจะรู้กันอยู่แล้วล่ะไพ่โจ๊กเกอร์เป็นไง มันอยู่ไหนเนี่ย จะไฟ จะไฟเหรอ บินขึ้นใจหนู ซึ่งนะครับวันนี้ก็ ไม่มีข้อเสียนะมีแต่ข้อดีแล้วข้อสนุกนะครับ อันนี้ก็รีวิวแล้วผมจะรีวิวทั้งหมดเลย เดี๋ยวใครที่เขาอยากรู้นะครับ ผมก็ย้ายช่องใหม่แล้วนะอย่าลืมไปกด subscribe ด้วยนะครับ รีวิวทั้งหมดครับ อันนี้ครับ ถ้าใครเคยดูก็จำได้ไหมว่าเขามีความสามารถคืออะไร ส่วนเขาคือนี่ไหม นี่คือนี่ไหม โอ้โหโอ้โหมันแหลกแล้วแหลกแล้ว ผมสามารถเพิ่มความเร็วเขาได้ครับโดยการ มีสายฟ้า ทะลุมา พี่ครับเอากูขึ้นเลย เดี๋ยวกูเฟลครับพี่ เพิ่มความเร็วด้วยนะครับในการบินด้วยนะครับเพราะต่างๆมันเพิ่มหมดนะครับ อรรถรสในการเล่นของคุณยิ่งขึ้นและสนุกยิ่งขึ้นนะครับในการเล่น Minecraft ธรรมดาธรรมดาปกตินะครับ ตอนแรกผมรีวิว mod นี้ ก็เห็นมันน่าสนใจดีก็เลยมาแบ่งปันความรู้ความสนุก นะครับ ของที่เดิมไปแล้ว ก็ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียแหละอย่างที่ผมบอก เนี่ยโพไซดอนที่ผมบอกครับ แต่ใจใต้น้ำจริงเปล่า จริงเปล่าครับดูซิ มันตัวน้ำมันจริงแล้ว เขาจะดำลึกแค่ไหนได้ครับอันนี้ก็ยังไง จัดการให้ได้หมดแหละ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับคุณต้องมี อันนี้ด้วย คุณต้องมีของประจำกายของเขานะครับซึ่งก็คือรีพอเซอร์ถุย แล้วก็เหมือนจะ เจ้าของทะเลนะครับ ก็เพิ่มความสามารถในการว่ายน้ำด้วย นี่ครับ โอเคครับ โอเค มีหลายชุดเลย อยู่ไหนจ้าอันนี้คืออะไร ผมไม่รู้แล้วเพราะผมไม่เคยดูอย่าว่าอะไรกันเลย มันก็ บางชุดผมบอกแล้วมันจะไม่มีความสามารถนะ มันก็จะเน่า เน่าเปื่อยเลย โรบินอันเนี้ย ขึ้นมาพ่อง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 ตาย กระโดดสูงเหมือนกันคือน้องนอน ก็เน่าอ่ะ บอกตามตรงเลย แบ็คแมน จริงๆมีอาวุธของแบ็คแมนด้วยนะแรงมาก อยากดูป่ะครับผมรู้ว่าพวกคุณอยากดูกัน <laughs> ไม่รู้เลย เนี่ยอาวุธของแบ็คแมนนะทั้งหมดนะ นี่ มันปล่อยค้างคาวนะครับ ซึ่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยอันนี้ เราจะวาร์ปได้ส่วนนี้ ใครดูเรื่องแบ็คแมนก็คงจะรู้จักดีนะครับ ปล่อยค้างคาวไป อันนี้แรงที่สุดละตอนผมเล่นมา งงดิคืออะไรงงดิ5 4 3 2 1เอาเฮ้ย อ๋ออันนี้นี่ว่ะโทษกำไบ sorry นี่อันนี้แรงสุดแล้วที่ผมเคยเล่นมาเอาเป็นสไปร์ก่อนอันนี้ก็วาร์ปเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรพูดจริงเลยอันนี้ผมไม่รู้ว่า ผมยังจมูกสูงก่อน นี่จะเป็นดาบมันมั้ง ไม่รู้จักไม่เคยเล่นแบ็คแมนบอกแล้ว คือโลโซสุดไม่เคยดูเรื่องแบ็คแมนนี่อันนี้คนจะงงใช่ไหมมันคืออะไร อ่ะ นี่ไงคือทูมบอสเซอร์ไพรส์ โกโก้ขัน <laughs> กระต่าย เฮ้ยไปด้วยเฮ้ยจอนนี่ได้ไปไหนอะฉันขอไปด้วย แต่ไปนรกนะ ไอเชียไม่มีสาระเลยเนี่ยโอ้ เจ็บของ แบ็คแมน ช่างมีความอาภัพอะไรขนาดนี้ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้ คือตัวเชี่ย แป๊บขอนั่งคิดแป๊บไม่คิดละ ผมก็ไม่รู้นะครับก็ เอฟเฟกต์ต่างๆก็น่าจะเหมือนกันหมดไม่น่าจะไม่เหมือนกันหมดแล้ว นี่ผมลืมหนึ่งตัว อีตุ๊ดเนี่ยแหละ เอามีแล้ว โทษกูเมิน แต่ตัวนี้ถามว่าบินได้ไหมน่าจะบินได้นะบินได้แล้ว ก็คือนี่ซูเปอร์แมนกัน นี่อาวุธประจำกายของเขาใช่ปะ ไม่ใช่ อาวุธประจำกายผมก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นหมัดธรรมดาครับ บอกแล้วไม่ค่อยได้ดูพวกนี้ดูแต่ไอรอนแมน นะครับก็ อ่ะชุดนี้ จะรีวิวชุดเท่ ชุดนี้นะครับ แต่ใครว่ามันเน่าเน่าตรงไหนอ่ะเน่าตรงนี้แหละครับ รีเฟกก็สูงนะครับแต่ ความเน่าเนี่ยแหละ ผมเกลียด นี่เชื่องช้าแต่ก็ ถามว่าดีไหมก็ดีนะมันบวกเยอะตอนนี้สิ เนี่ยผมชอบนะ นี่ผมใช้มอนนะ มันกากเลย ชอบมากเลย เขาจะตาย ไปเย่ นะครับไอ้สอง ไอ้ตัวเมื่อกี้มาต่อยกับตัวนี้ผมว่าไอ้ตัวนี้แพ้นะ ในตัวนี้แพ้ อ้าวขอเซอร์ไพรส์หน่อยขอเซอร์ไพรส์หน่อย นี่ครับผมชอบคือค้อนทอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหตายครับก็ ตรงนี้ลืมบอกครับตกแรงนะครับ เติมไม้ไป เมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้สัตว์นะ เมื่อกี้มึงทำอะไรกูเมื่อกี้มึงทำอะไรกู ติดขี้ติดขี้ ติดขี้ไปสัตว์ ฮะเมื่อกี้มึงทำอะไรกูฮะ เจ้าไงสัตว์มึงแกนะ มึงเอาไงฮะ อันนี้ลงมาเคลียร์ที่ไงหนู ลงมาเคลียร์เนี่ย มึงเอามาเคลียร์นี่ สัตว์ เอาครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ